ทุกคน อ่า มี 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 มีใครมามาเนี่ย อ้าสวัสดีเพื่อน ผมเข้าเกมมาหลายรอบแล้วก็จะได้ทีมขาว
เย้
สวัสดีสวัสดี
สวัสดี เรามีตังค์อยู่แค่สิบบาทเองเพื่อน
ฮะสิบบาทเอง โอ้เราจะทำอะไรได้นี่เพื่อน วันนี้เรามาอยู่แก๊ง
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แก๊ง เราอยู่ช่องชื่อว่าเบคอนนะคะท่านผู้ชม
มีอยู่สิบบาทจะทำอะไรดี
สิบบาท มามามาเดี๋ยวฉันสร้างเอง
อันนี้ แล้วก็ อันนี้
อุ้ย
อันนี้
อ่าทุกคนอย่าไปสนใจนะ
อันนี้
ผมเคยข้าง ผมเคยทำได้
อันนี้
แล้วผมจะสร้างแบบเหมือนคุณกระจอกกระจอกนะครับ
อันนี้ อันนี้อะ
สร้างเหมือนคนแบบ
บล็อกหมดอ่ะเพื่อน
เหมือนกัน เพื่อน เดี๋ยวเราสร้างให้ แล้วแต่ฉันสร้างนะ วันนี้เราจะมาประจนภัย
เฮ้ยจะทำอะไรนี่
วันนี้เราจะมาจนประจนภัยนะเพื่อน เราเราห้ามโกง ห้าม ห้ามห้ามแบบเหมือนทำคนโหดนะเพื่อน เฮ้ย อะไรดี
เอา
อ๋อ เราเข้าใจแล้ว
เราต้องการไอ้นี่
เราเข้าใจแล้วนายนายนายเราเข้าใจแล้ว
ต้องการไอ้นี่
มานี่ เดี๋ยวฉันสร้างให้ นายไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวฉันสร้างให้นะ โอเคนะ
อืม
โอ้โห
สุ่มกล่องห้าบาทดีกว่า
อ้าว นาย
น่าจะตก
นายเอา lucky block อันนึงวางตรงนี้หน่อย โอเค ขอบคุณมาก นาย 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 นายนั่งตรงนี้นะ เราจะเป็นคนบังคับเอง
ยังไงก็ไม่พอสิ
อืม อืม ที่ตั้งพอเซิร์ช พอแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฉันก็ได้เป็นคนขับสิ
ไม่ใช่ นี่แน่ ฮ่าฮ่าฮ่า เริ่มเลยไหมเพื่อน
เริ่มเลย
เฮ้ย อย่าพึ่งนะ
อ้าว
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันเถอะ
เงี้ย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  ว่านี่ผมนายเหม็นจังเลย
เราคือ <laughs> อ้าวนายบูลลี่ฉันจะฆ่าแก
ผมนายเหม็นมากเลย
ทุกคนครับ ผมผมจะ คอตกอไอ้เจ้าหมอไอ้หัวเหลืองไอ้หัวเหลืองนี่นะครับ ข้อหาด่าผมหัวเหม็น เฮ้ย เฮ้ยนาย ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเรือสี อืม lucky block สีขาวทองทอง สงสัย เขาน่าจะเอามาจากพระเจ้านะ เฮ้ย
แกระวังจระเข้นะมีจระเข้ในนี้นะเนี่ย
ไม่มีหรอก
อืมฉันฉันละกลัวจระเข้จริงๆ
อุ้ย โหดจระเข้จริงๆเลย ไป
สถานนี้ล่ะ สถานนี้มีอะไรไหม
ด่านนี้ไม่รู้นะฉันไม่เคยมาเลย
จระเข้
ทุกคนขอพิมพ์ในคอมเมนต์นะ
วันนี้ไงปลาฉลาม
ว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ด่านนี้มันด่านใหม่ใช่ไหม อะ
อ้าว
<laughs> เละตุ้มเบะ ไม่นะเรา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 จำด่านนี้ได้อยู่นะนาย
ไม่ได้ปลาระเบิด
เราจำด่านนี้ได้แล้ว ด่านนี้ด่านเก่ามากๆไม่
มันบังคับไม่ได้หรอ โอ้ลักกี้บักอยู่
พวกเราคงทำได้แค่นี้แหละเพื่อน แขนขาดแหละ <laughs> น่า
ไอ้ตายเลย
ฮ่าฮ่าฮ่าขาขาดแล้ว
ตาย
วันนี้มาดูกันว่าผมจะรอดด่านนี้หรือเปล่า
เหลือเงินสามได้เงินสามแสนบาท
เฮ้ย เพื่อนเรารอดด่านนี้ แต่ด่านต่อไปไม่รอดก็อีหักแล้ว เนี่ย
ตายเลย
อุ๊ฟ งั้นเรามาจะสร้างเรือกันเถอะ โอ้สี่สิบบาทห้าสิบห้าห้าสิบบาท เฮ้ยดีนะเนี่ยเรา เดี๋ยวเราจะมาตัด
ฉันต้องการฉันต้องการ
โอ้ผมไม่ได้ตัดต่อนะ
เงิน
เดี๋ยวเราจะมา เปิด หยุดคลิปก่อนนะ ตอนสร้างเสร็จเดี๋ยวผมจะมาผมจะผมจะให้ทุกคนดู ว่า สีน่ะ มันจะเป็นยังไงว้า Merry Christmas หยุดก่อนหยุดเปิด โอ้ทุกคน แล้วตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จใกล้เสร็จแล้ว แล้วมาดูความสะสะสวยมากๆตึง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  นี่นี่คือ ที่เราสร้าง และนี่คือคนที่นั่งมีเก้าอี้สองชั้น กลัวป่าเจ็บสาหัส เก้าอี้สองชั้น เป็นราชาและผมจะมา ทำต่อและมีกล่องสมบัติด้วยลืมเลย เบิร์ดและเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ด นี่นะครับ เบิร์ด นี่ข้างในนี้มีเพชรแล้วก็มีเพชรสีแดงแล้วก็มีเพชรสีเขียว ใช่ปะ ใช่ใช่ นั้นทุกคน พร้อมกับการออกเดินทางไหม พร้อมออกเดินทางไหมเพื่อน
ของแมว ลุยเลย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่ค่ะยังไม่มาครับเลย ฉันจะพานายไปขึ้นสวรรค์ และเรา จะ อืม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  จะเอา lucky block มา Lucky block มันทำยังไงได้เพื่อน เราจะเอา lucky block มา เราบอกแล้วว่าเราจะไม่โกง เราจะเอา lucky block มาแค่อันเดียวพอ มันจะได้แบบรุ่นใหญ่นะครับทุกท่านผู้ชม แล้วเราก็มีเก้าอี้อีกสำรอง ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากติดตามด้วย เอ๊ะฝากกดไลค์ด้วย เข้าใจไหม YouTube นาย นายต้องเปิด เปิดกั้นมองเห็นใช่ฉัน โอเคอย่าไปอย่าไปแคร์มากเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ให้เรียบร้อย เอ้ย ต้องบอกตอนจบดิ นี่ เริ่มเลยนะ บ๊ายบาย เฮ้ย น่าอ้าว
อะไร
ได้เห็น lucky block อันนั้นไหม
นี่ที่บอกฉัน
<laughs> ใน lucky block อันนั้นไหม มันน่าสงสารอย่างมาก นี่คือราชาของพระเจ้าผมเหลือง ไปทุกคน เยี่ยมผม แสงสว่างจ้าจริงๆเลยเอาเสียงมาทำไม เงี้ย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  มันขี่มอเตอร์ไซค์สมัยโบราณเที่ยว ใช่ไหม
รถซาเล้ง
เออรถสลิงหรือใช่รถสลิง รถสลิงก็
แต่รถซาเล้งมันอยู่ข้างๆไม่ใช่
ผีละ เออเออว่ะอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้อยู่
รถซาเล้งแบบลาก
โอ้
รถเจ้าหญิงรถเจ้าหญิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
นี่รถเจ้าหญิง อันนี้คือรถเจ้าหญิงนะคะทุกคน
เออประตูข้างหน้าจะพังแล้ว มั้ง นะครับท่านผู้ชม โอเคแรกมากเลย สงสัย ผมไม่ได้ใช้ iPhone นะ ครับ
ใช้
ผมไม่ได้เนาะเพื่อนผมใช้ vivo แล้วผมใช้ Samsung Galaxy นะมั้ง
ปลาฉลาม เพื่อน
ดูเหมือนบ้านจนดีนะ
ฉันโอ
เฮ้ย้เฮ้ย
เฮ้ยยังรอดยังรอดเอ้ยยัง
<laughs> สนุกสนุก
เอ้ย
อ้าวประตูหายประตูข้างหน้าหายท่านผู้ชมช่วยด้วย ประตูข้างหน้าผมหาย เฮ้ยแต่มันเข้าได้อยู่ก็ดีนะ ผมขังเพื่อนผม
เปิดประตู
ได้ดีมากๆเฮ้ยจะรอดหรือเปล่าเฮ้ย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 
เปิดประตูกันกันกัน
เขาไม่แม่นเลยแล้วเนี่ย เดี๋ยวครั้งต่อไปผมผมก็จะหยุดคลิปเหมือนเดิมนะฮะ ผมจะให้
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
ครั้งนี้ เออใช่เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา แล้ว
เฮ้ย
ผมผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผมผม ผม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 จะฮะเพื่อน อ๋อเพื่อนยังไม่ตาย ถ้าถ้า
ประตูแข็งด้วย
ครั้งต่อไปผมจะให้เพื่อนผมขับเอง โอเคนะไหมเพื่อน
โอเคเรียกทำไมเลือดนายน้อยจัง
No
อะไร อะไรอีกแล้ว
เอาเอาเอาเก้าอี้สำรองเก้าอี้สำรองเอ้ยเก้าอี้สำรองมันมีอยู่ อ้า อ้าเอี่ย
ตาย
หัวรถ ว่า
เนี่ย
มานะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ผม จะหยุดคลิปแล้วผมจะเอาถ้า YouTube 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 น่าจะได้สิบห้านาทีนะ ใช่ไหมนาย ฉันว่านายจะได้สิบห้านาที โอเคหยุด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 คลิปนี้ยาวอยู่นะ สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เราเราเบียดใจแล้วเราจะแข่งกันแล้วเราเจออะไรก็ไม่รู้เฮลิคอปเตอร์
เอ้ย
เฮลิคอปเตอร์โดน
ไปไปไป
แล้วเรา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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
แล้วก็กดเริ่ม มานั่ง
ฮะ เอฟ บี ไอ
นั่งนั่ง
เจ้าหมอนี่คือ เอฟ บี ไอ แล้วเนี่ย
กดเริ่ม ไป
ไม่ไม่
เอาไม่เราได้
ไม่ ไม่
ได้
ไม่
เราได้เวลา
เราจะแข่งขัน
ไม่
เราจะแข่งขันเราจะแข่งขันเราจะแข่งขัน
ไม่ นั่ง
เราจะแข่งขันกันไม่ใช่หรอ
เนี่ยดูเขาจะพาเราไป
อ๋อ อุ้ยขอบคุณมากเลยเพื่อนใกล้ตายเนี่ย <laughs> เพื่อนจะไปอะไรเนี่ย
แค่นี้แหละ
เพื่อน มันก็จะพาอะไรไปเนี่ย เราคิดว่าเขาไม่ได้พาเพื่อเพื่ออะไร โอ้เขาอะไรเนี่ยเพื่อน ไก่เล่นนะน่ะอุ้ยไก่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 เฮ้ยอย่าบูลลี่เขานะคุณ เป็นสิ่งที่ไม่ดีที่บูลลี่คนอื่น
ดูกัน
เอ้ยเขาเล่นเนี่ยอุ้ยถ้าเป็นถ้าเราขับนี่เราก็ไม่ได้หรอก นั่น
นี่ไงนี่ไงคะ
เราจะพาหรือเปล่า
นี่ไงเขาพาแล้ว
เฮ้ย เอาจริงดิ ไม่รอดไม่รอดว่าเราว่าไม่รอดเราว่าไม่รอด
บ๊ายบายก่อน
ติ๊กตักติ๊กตักติ๊ก บิดบิดฮ่าเฮ้ยเพื่อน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 
นายหยุดถ้านายหยุดแล้วมันก็ เฮ้ยใครนายครับครับครับ
อ่ะเพื่อนเพื่อนอ่าอ่า อ่าอ่า ไม่เรื่องของฉัน อ่า
นายได้อัดคลิปอยู่ไหม
ไอ้บ้าเอ้ยเพื่อนมันพาทำไมเนี่ยโถ่ย เราต้องสร้างใหม่นั่นน่ะ
นายได้อัดคลิปอยู่ใช่ไหม
ไปตอนสร้างเสร็จ The Bacon
นายนายได้อัดคลิปอยู่ไหม
บาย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 เฮ้ยไปสร้างกันเถอะ สร้างเฮ้ยหยุดคลิปสิทำไมไม่เห็นหยุดคลิปเลย
ทุกคนน่าจะเห็น
ยังจะดูอีกเหรอ เรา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 จะสร้างเสร็จแล้วเราจะกำลังจะสร้าง เดี๋ยวว่ะคนดูนี่เราน้อย อ่ะทุกคนผมจะเปลี่ยนใจแล้วผมไม่ผมไม่แข่งขันแล้ว ค่อยแข่งขันล่วงหน้า ตอนไหนก็ได้ บีหน้าก็ได้ ถ้าคลิปนี้มีวิดีโอยอดวิวประมาณร้อยวิว ผมผมจะอ่าอะมีคนเข้ามาเหรอฉันไม่เอาหรอกฉันเอาแค่สองคน ถ้าถ้ามีถ้าแข่งขันผม อืมคิดก่อนนะ อ๋อถ้าถ้ามียอดวิวหนึ่งร้อยผมผมจะสร้างให้อลังการแบบนี้เมื่อกี้ผมขออภัยหน่อยนะครับ สร้างเสร็จก่อนนะ เอาแหละทุกคนครั้งนี้เป็นโลกตัดสินผมจะชนะหรือเปล่าไปเกาะสวนบานให้ได้ เราห้ามแยกกัน ไปเรือ
เลย
อย่าเพิ่งลุย
เอาลูกโป่งด้วย
เอาเอาเริ่มไหม
เอาลูกโป่ง
พวกเรา วันนี้ผมจะให้เพื่อนผมขับที่ผมสัญญาไว้
เอา
เริ่มเลยไม่ หนึ่ง
เริ่ม
สองสาม นี่อ่ะ
เก้าอี้หายไปแล้วอันหนึ่ง
ฮ่า ฮ่า กดเจ็คแพ็ก ฮูยา ฮูยาเงี้ยเงี้ย
เอ้า
มาละทุกคน จะกดหนึ่งพังเลย
ตาย
ตาย จบแบบละครไทย จบแบบน่าเศร้าที่สุด ได้มายี่สิบบาท เฮ้ย ไปยี่ยี่สิบบาท
บ๊ายบาย
ยี่สิบบาทไปซื้ออะไรดี อย่าเพิ่งนะ
จบคลิปจบ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจบคลิปนะ
สี่โมงครึ่งแล้ว
แล้วของแถมหน่อย นี่
สี่โมงครึ่ง
นี่เราไปซื้ออะไรดีเพื่อน
สี่โมง
เราไปซื้ออะไรดีเพื่อน เรามีแถมนะ เราไปซื้ออะไรดีเพื่อน
ชื่ออะไรดีล่ะ
ไม่รู้น่ะ ไปพวกเราไปซื้อดีกว่าหาของกิน
ไปไปไป
ไปไปไปมานี่มามา ไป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  จบ
แบบละ